เกี่ยวกับการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนเช่นอย่างที่บอกอะตอนนี้ประกันสังคมมันก็มีหลายส่วนนะที่เอาไปลงทุนตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ลงทุนนั้นน่ะลงทุนตรงไหนตอนนี้รัฐบาลน่ะติดหนี้เราเท่าไหร่ 7-8 หมื่นล้านมั้งยังไม่จ่ายตังค์เราเลยเนี่ย ไอ้เงินสมทบที่เราจ่ายสมมตินะตอนนี้เราจ่ายเดือนละ700ใช่ไหม750เนี่ย ราชการก็จะประมาณสัก200 100เนี่ยตอนนี้ไม่จ่ายมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย 15,000ใช่ไหมสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับตอนนี้ก็สูงสุดก็ไม่ถึง 20,000เอาง่ายๆไม่ถึง 20,000เดียวไม่ถึง 10,000 บาท ไม่ถึง 10,000 บาทว่าง่ายๆเราจะส่งโอ้หลายสิบปีมาก30-40 ปีอายุงานกว่าจะได้ 10,000 บาทแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเขาฐานคำนวณหลุดไปจาก 15,000 ตอนนี้มันจะเป็นขั้นบันไดใช่ไหม จาก 15,000 มาเป็น 17,000 หรือเท่าไหร่เนี่ย 17,000 หรือ 19,000 แล้วก็ไป 20,000 23,000 สูงสุดเพดานที่ 23,000 ตอนนี้นะที่เขาจะเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆตอนนี้ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดเราสมทบไปเรื่อยๆเพดานเงินชราภาพตอนที่เราเกษียณเนี่ย
มันจะขึ้น
มันจะเพิ่มขึ้น
ใช่
ครับมันจะเพิ่มขึ้น